สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาซื้อ iPad กันนะคะ เดี๋ยวมาทำคลิปรีวิว iPad กันนะคะ ไปดูกันเลย ก็ที่บานาน่านะคะ ไม่มีปากกานะ เดี๋ยวเราจะไปดูที่เซ็นทรัลก่อนนะคะ ถ้ามีก็จะซื้อที่นั่นนะคะ ไปดูกันเลย ก็เดี๋ยวเราจะไปดูที่เซ็นทรัลนะคะ เมื่อกี้ไปดูที่บานาน่าแล้วไม่มีปากกา ก็จะไปดูที่เซ็นทรัลว่าจะมีปากกาไหม ถ้าเกิดไม่มีก็จะกลับมาที่บานาน่าใหม่นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาเช็คเครื่อง iPad กันนะคะ นี่นะคะ ตัวสายก็จะเป็นประมาณนี้ มาดูหัว อันนี้นะคะ มัน